เอาว่าได้ไหม
พาเปิดแม่ คุณเอาไปเบิ่งเขาตึกป่ากันไป
เอาเปิดคลิปกันไหม <laughs> โอ้บ่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์บ่ได้ละ
เออมึงอย่าเป็นยูทูบเบอร์
เปิดคลิปเด้อ
สิว่าจังเด้อ
เอาว่าแล้วแม่ว่าหยังก็ว่าเอ้ย วันนี้มากินปิ้งป่าเด้อ
ปิ้งปลาหนองเซี่ยวเด้อมื้อนี้
ว่าดังๆนะบ่ได้ยิน
บ่ว่าบ่ได้ยินมื้อนี้มากินปิ้งปลาหนองเซี่ยวเด้อ
ยกมาซ้อนเล็กหน่อยพี่ กองขนาด
เขาบอกเขายกไปใส่เด็กน้อย
กับ
ยกไปเสื้ออายุมายามเด้
มี
ตัวใหญ่ดิเนี่ย ปล่อยได้จักเดือนแล้วเนี่ย
แม่แม่ปล่อยได้จักเดือนแล้วแม่
อันเดิม
ปล่อยได้จักเดือนแล้วตัวป่าน ตามมึงเอาลงตามแม่เปื้อนมึงมันโต๊ะ
ปีใหม่บ่เนาะ
ปล่อยเดือนแปด
เดือนแปดถ้าก็ปล่อยได้สามสี่เดือน
เราตึกอีกก่อน
บ้านหมด
อ่ะ
โอ้ปลาไหนใหญ่
อ้าวแม่นี่ตัวนี้เป็นโล
ฮึดฮึด
อ่ะ
จะว่าอันนั้น
ยังใจตาเด้อือ
เอาเสื้อหน้าเพิ่นแดงว่าเขามันงมเด้อ
อุ้ย
แล้วตอนงมนี่บ่เห็นมาถ่าย
แอบ แอบ แอบอ้างอันนี้นะแอบอ้าง
ตอนงมนี่บ่เห็นมาถ่ายน่ะบัดแล้วมาแม่นี่มาถ่ายนี่นี่อืมจมอยู่เนาะ
เออ เออ ตาเอาคือไอ้ตาเจ้าผู้
งมนี่มาถ่ายละแม่
อันปลานี่น้อยบ่อยากได้จักหมายเด้อ
อุ้ย
อู้น้อยๆนี่ระบบแซบน่ะ
อืม
เออเราจะได้แต่ตัวเยอะนะตาในมือเบี้ยบ้าน
เอาบอกประตูนะเอ็ดไม่ตอกให้ได้ไหม
เออเอาพานออกไปตา
ประตูเอ็ดไม่หีบนี่น่ะ
อืม มือ
อุ้ย
ลงไปหัน
โอ้กับลูกแล้วเนาะ
น่า
ได้เบิดน่ะ
เพราะเอ็ดไม่เอ็ดไม่หีบเอ็ดไม่ตอกก็ได้เพราะ
อีปีได้ปลาจุญาตัวเดียวน่ะอีปีได้น่ะ
เอ็ดไม่หีบก็ไม่ตอกก็ได้
อีกี้ให้บ่ได้จักตัวเลย
ไม่หีบ ไม่หีบก็ไม่ตอกได้ไม่ตอกมา
ไปไม่หีบนี่ ย่านบ่ได้กินตัวนี้ไปหาแม่ย่านบ่
ไม่ตก
มาพี่น่ะพี่น่ะ
ได้กินเหรอแม่
อืม ลิ้นนำตอนอนนาซ่องบ่ดังนี่ได้ เอามองดู ทักทายกล้องได้ไหม
ในป่าตัวเดิม
ใส่ปะ
อยู่นะไอ้หลาย ไอ้หลายได้ตัวบักไงตัวเป็นโลพุ่นน่ะ
อ้าวแม่นทำบ่
ปลานี้
อยู่น้ำลาวอ่ะตอนนี้
อืมอยู่อยู่ตรงนั้น
สาวตึกเบ็ด
มันเลือก มันเลือกคนกินนาป่านี่นะ
<laughs> ระวังหน้าเข้าฟ้าเด้อตา
หน้าสุกก้นป่านะ
ผู้สาวเด้อนี่เด้อสนใจติดต่อมาได้
เบอร์พร้อม
<laughs>
คุณรอก้อนผัว
อืม
ปลานี่ผมไม่ไหม้หรอ ไม่ละ ไม่ก่อน
ประมาณนี้
เออแบบสะน้ำเรื่องนี่
สุกหลายแล้ววะ
ถูกแล้วนะถูกเธอหนึ่งเลย
อย่าสู้ยายไม่ร้ายกอง
เนี่ยผู้ ผู้แปงผู้ปิ้งป่า สวยที่สุดในกลุ่มละ
กองภาษาแห่งสัตว์อะไรวะ
ปิ้งป่า
ลูกสองผัวหนึ่ง
ยาย
<laughs> ผัวสองลูกหนึ่งแล้วนี่นะ
พันผัวสองลูกหนึ่งในยุง
<laughs> ผัวสองลูกหนึ่งอันนี้
สั้นรถจับกองแนวนี้
ตำบักหุ่ง
เว้าไปนำ
ลงเงินนะพ่อนะ
งาน งานอดิเรกเด้อนี่เด้อไผอยู่ใกล้นี่ก็แจ้งตำรวจมา จับได้
สาวพันก่อน
นี่ก็อุ้มลูกได้ก็มาลีนำเขา
เอามาละลายเลยแม่จำไม่โจโจโจยี่
โอ้ยค่อยจบแล้วมันจะเอาเข้าเอาเข้าเข้ามาโจ๊ก
เอามาหลายๆประเดียวแล้วเนาะ
ไปสิไป
สองวงสองวง เอาเสียงเยอะนี่พูดมาเสียง คุณจอกมึงจับไปพุ่นนะ
ไอ้กล่อง นี่หว่า
เออ
ต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสียใจ
มาเด้อมาเด้อไผเซียนไผมาเด้อ เริ่มตั้งคาสิโนแล้วอยู่เนี่ย
ลืมเขาคนคนนั้นคนที่เฮ็ดให้เจ้า
ก็อยู่
ตำรวจมาแล้ว
ยามตำรวจมาแม้แต่คนถือผ้ากะแลนไว้ขนา บางคนก็ไปบังอยู่สาบางคนสลาดก็ไปลงอยู่ไห แต่เมียก่อยเล่าคนหัวใหญ่เราตัดสินใจกระโดดลงหนองน้ำหอดย่ามตำรวจมาตาม หอดย่ามตำรวจมาตามแล้วบอกว่าอาบน้ำ
ผัวแจ้งตำรวจจับเมียแล้วเด้อนี่เด้อ
บ่อยากคืน ให้สะอื้นอยู่ในหนองหนาวสันให้สะอื้นอยู่ในหนองหนาวสันพะน้อย
ตุบซิบมาตุบซิบมา
น้อง
สงสัยตุบซิบแล้วโอ้ยเฮ้ยเบิ่งก็บ่ฮู้เรื่องในทางนี้นะ
พอให้หักเมียย้อนว่าเมียจึงให้ตำรวจมาจับ จับไปขังชั่วคราวให้เจ้ายาเจ้าสาว
โอ้ยปอม
ดินไทย
โอ้โหนะ
เมื่อยามจะออกคุกคนผ่านความทุกข์และเปลี่ยนแปลงนิสัย จะจัดงานต้อนรับยิ่งใหญ่
ผู้ใด
จะจัดงานต้อนรับยิ่งใหญ่
ผู้ใดปั่นแขกเนาะ
หนองอยู่ใกล้ๆเนาะตำรวจมันเป็นแล่นลงหนองเลย
เดี๋ยวนี้บ่ได้